ปล่อยมี Hello Hello
นางสาวอรอนงค์ ทองทา เกิดวันที่ 19 มีนาคม 2539 ปัจจุบัน อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 146/1 หมู่ 16 ตำบลกันจุ อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์
ตามใจกันแล้วกัน Baby ร้องตะโกนออกไปจะมัวเก็บไว้ทำไม ปล่อยมันออกไปอะไรข้างในมันไม่ที่เธอคิด โลกของเธอมันควรต้องเป็นของเธอใครไม่ยอมรับเธอช่างเขา โลกของเรามันควรต้องเป็นของเราแค่ทำทุกวันให้ดีเท่านั้น Hello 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 bear Hello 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 bear เธอไม่ต้องแค่คนอื่นมากมายทำตามหัวใจดีกว่า เธอไม่ต้องอายและไม่ต้องสนใครแค่ทำแล้วเธอพอใจกันแล้วกัน ร้องตะโกนออกไปจะมัวเก็บไว้ทำไม ปล่อยมันออกไปอะไรข้างในมันไม่ที่เธอคิด โลกของเธอมันคงต้องเป็นของเธอใครไม่ยอมรับเธอช่างเขา โลกของเรามันคงต้องเป็นของเราแค่ทำทุกวันให้ดีเท่านั้น You don't give a damn, do you? ร้องตะโกนออกไปจะมัวเก็บไว้ทำไม ปล่อยมันออกไปอะไรข้างในมันไม่ที่เธอคิด โลกของเธอมันคงต้องเป็นของเธอใครไม่ยอมรับเธอช่างเขา โลกของเรามันคงต้องเป็นของเราแค่ทำทุกวันให้ดีเท่านั้น